นังนะ ถนนโรงหนังเก่านะคะถนนในตำนาน เนี่ย <laughs> ตึกคาเท่เขาก็รื้อลงแล้วแหละอ่ะ โอ้ แถวนี้เคยเจริญมากทุกคนเคยเจริญมาก เดี๋ยวเราให้ชมเนี่ยรถสองแถวกำลังเข้ามา ท่าสว่างอ่ะนี่แหละ อยู่สองแถวยาวนะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งสองแถวยาวอยู่ฝั่งนี้นะเส้นนรินทร์วิ่งสุดสายเพรามนะทุกคน อ่ะอันนี้ก็เข้ามาจอดอยู่ฝั่งนี้นะคะ ถ้าคนผ่านไปผ่านมาจากตลาดเขาก็จะฝั่งนี้แหละนะทุกคน ให้ชมบรรยากาศรถแถวนี้นะ ดูตลาดแล้วมาดูรถบ้าง โน่น เข้ามายาวเลยนะคะโน่น ต่อกันเลยนะคะเห็นไหมคะ อ่านั่งรถมาตลาดสุรินทร์กันค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ สวัสดีสามสิบเอ็ดท่านด้วยนะคะ แอดมินถ่ายตลาดแอดมินก็รู้สึกจะเบื่อนะทุกคนไม่รู้จะจะพูดอะไรจะทำ Content อะไรเพราะว่าเหนื่อย ก็พามา ชมหลายๆอย่างไปเนาะ นะคะ ให้ชม ขอบคุณสามสิบหกท่านด้วยนะคะที่รับชมและจะเป็นรถอย่างนี้แหละก็จะเป็นสองแถวนะคะ เขารอนะคะ รอเข้าซองมา จอดมาจอดตรงนี้คันนั้นออกไปแล้วนะคะ คันที่สองก็จะตามมานะเนี่ยเพราะคันนั้นออกไปแล้ว อ๋อนี่แหละค่ะ จุดรถยาวนะคะ รถเรียกรถยาว อะไรนะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะสักสิบ ห้านาทีนะคะ ก็จะเก็บไฮไลท์ให้ชมด้วยนะคะ นอน ต่อแถวกันเข้ามาเลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อืมเข้ามาแล้ว ก็ดูรถบ้างนะดูตลาดก็มาดูรถนะ ดูอู่รถด้วยก็จะจอดยาวไปฝั่งนี้เลยนะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ บรรยากาศเมืองสุรินทร์นะ นั่งรถสองแถวเข้าตลาดกันชาวบ้านเขาจะนั่งนะมีคันยาวนะ เป็นรถโบราณนะรถสมัยเก่านะ ส่วนมากโบราณเขาจะวิ่งอิซูซุคันนี้แหละเนี่ยเป็นรถเก่าๆเลยนะทุกคน อ่า แข็งแรงนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดมินเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ เก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมนะคะทุกคน ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะรอบเช้านะคะ รถคันนี้ยังไม่เข้า หาที่จอดอยู่นะคะ รถติดนะ ติดคิวนะทุกคนเนาะ อืม อันนี้ถนนศรีเชียงใหม่นะทุกคนเนาะ เป็นถนนศรีเชียงใหม่ เก็บไฮไลท์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะในรอบนี้นะคะ วันนี้โชคหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ขอบคุณสามสิบสามล้านดวงใจที่มาอยู่กับเรานะคะ